น้อมกราบนมัสการท่านสมณะด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจุนด้วยความเคารพค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านด้วยความเคารพค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านศีลมื้อเดียวตอนอาหารบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะก็ ตั้งตบะเข้าพรรษาไว้นะคะในเรื่องว่า ภายใน1สัปดาห์นะคะจะกินอาหารบริสุทธิ์1วันก็ได้เลือกวันในทุกวันพฤหัสนะคะซึ่งจะตรงกับวันของเราอะค่ะ เมื่อวานในขณะที่ กำลังที่ใกล้จะเที่ยงอะค่ะมันก็บอกว่าวันนี้วันพฤหัส เราต้องกินอาหารบริสุทธิ์บอกใช่แต่ไม่มีขนมบอกอ้าวไม่เป็นไรไม่มีขนมก็ เดี๋ยวฉันซื้อแตงโมให้แกกินแล้วกันก็ในขณะที่มันกินอาหารนะคะก็มี เอามาคลุกอาหารก็มีบีบมะนาวแล้วก็โรยหัวหอม แล้วก็โรยเม็ดพริกไทยเม็ดพริกไทยสดอะค่ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็พอใส่ปากคำแรกอะค่ะ พอมันเคี้ยวไปมันได้สัมผัสถึง ความเปรี้ยวของมะนาวนิดนึง ความเผ็ดของพริกไทยนิดน้อยแล้วก็โรยดอกเกลือไปด้วยค่ะได้สัมผัสถึงความเค็มของเกลือนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นหัวหอมมันบอกว่า อาหาร คำนี้รสชาติดีจังเลยได้ครบทุกรสเลยค่ะก็มันมีความรู้สึกว่า มันได้สัมผัส ความอิ่มเอิบอะค่ะที่ได้กินอาหารชุดของเมื่อวานนะคะ ก็ มันก็ไม่ ร้องหาขนมค่ะได้แตงโมให้มันในเรื่องของหวานนะคะ ก็เห็นว่า มันก็ ผ่านไปได้นะคะแล้วก็ศีลหนึ่งมื้อก็ผ่านได้แต่มันบอกว่า จ๊ะเอ๋ขอแค่สัปดาห์ละครั้งก่อนนะไม่งั้นฉันตายแน่ค่ะมีประมาณนี้ค่ะครูรุสาธุค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ นะคะทำได้ก็ดีแล้วนะคะเวลากินอาหารบริสุทธิ์นะ ต้องคือ กินด้วยปัญญา นะคะ เนี่ยพอปัญญาเริ่มถึงนะคะมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละมันจะ ตอนมันจะรู้สึกดีอะนะคะตอนช่วงนั้นน่ะมีกิฟต์นะคะแล้วก็มีพี่นายด้วยนะพวกเราตั้งวงกินนะ หลายปีแล้วนะเนี่ยปี59บอกว่า หรือปี60ไม่รู้อะ
ปี58 ไหมคะครูรุ
หรือปี 61 หรือปีอะไรไม่รู้ที่อาจารย์สอนนะ พวกเราก็นั่งกินนะคะ มากินคนเดียวมันกินไม่ไหวอ่ะมาตั้งวงกินกันค่ะ ตั้งวงด้วยความเงียบๆกันแล้วก็นั่งกินกันนะคะกินด้วยปัญญานะถ้ากินด้วยโกรธข่มนี่มันจะทรมานนะกินด้วยปัญญา ปัญญาตรงไหนปัญญาจะให้ได้รู้ความจริงตามความเป็นจริงว่าคะน้านี่ถ้ากินแต่คะน้าอย่างเดียวเนี่ยนะ มันรสเป็นยังไง นะคะ เป็นนักวิทยาศาสตร์พุทธะนะ อ๋อมันเคี้ยวเคี้ยวแล้วเขาบอกว่ามันริดร้อนมันริดเผ็ดมันเผ็ดจริงหรือเปล่าเคี้ยวเคี้ยว มันเผ็ดจริงเว้ยเฮ้ย นะคะเผ็ดนอกจากเผ็ดแล้วมีความหวานไหมเราโอ้โหเรารู้สึกดีนะ นะคะได้พิสูจน์แต่ละตัวแต่ละตัวไง ทีนี้มาเคี้ยวข้าวหน่อยสิเขาบอกว่าข้าวมีความหวาน แล้วหวานเนี่ยเคี้ยวไป หวานแล้วเคี้ยวออกมาเป็นน้ำนะคะจนกลายเป็น เคี้ยวข้าวแต่ดื่มน้ำอ่ะเคี้ยวข้าวจนข้าวกลายเป็นน้ำนมอ่ะ กลายเป็นดื่มข้าว <laughs> กลายเป็นดื่มข้าว รสดีมากนะคะ ใจมันเย็นมากนะถ้าคนใจร้อนคุณทำไม่ได้นะ คุณไอ้โจทย์นี้คุณต้องมีเวลานะคะ อันนี้นี่ไม่ได้ให้พี่น้องต้องไปฝึกเหมือนกิ๊บหรอกแต่กิ๊บเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ทีนี้ดูสิ ใครกินพริกอ่ะดูสิมันจะเอาพริกมานั่งเคี้ยวเล่นเนี่ยมันจะได้ไหม โอ้โหนะคะเราจะได้รู้ว่า ตกลงเรามีกามติดอะไรกันแน่ ติดอะไรกามเราชอบอะไรกันแน่ ทีนี้พออาหารปรุงรสอร่อยนะมาเคี้ยวนะ ถ้าอาหารปรุงรสอร่อยมาเคี้ยวมันเคี้ยวไม่ได้ มันเคี้ยวนานไม่ได้มันจะรีบกลืน มันทำให้ใจร้อนมากเลย อาหารที่อร่อยและปรุงรสเนี่ยมันทำให้เราใจร้อนเพราะเรารีบเคี้ยวรีบกลืน ดังนั้นอาหารสูตรหนึ่งนี่แหละที่พี่เจ้าเอ๋กินนี่แหละ อาหารสูตรหนึ่งนี่แหละจะทำให้เราใจเย็นสังเกตนะ ใจเย็นได้ยังไงใจเย็นดิอาหารสูตรหนึ่งใครมันจะมุมมามรีบกินบ้างเอา ใครจะมุมมามรีบกินบ้างรีบกินมะเขือ รีบกินอะไรอีกอะใครมันจะมุมมามไหมเนี่ยกับอาหารปรุงรสแต่งเนี่ยใครอันไหนมุมมามกว่ากัน
กินอาหารปรุงมุมมามกว่าค่ะ
สังเกต อาหารปรุงนี่มุมมามจะรีบกินไหมกิเลสใจร้อนรีบกินไหมอร่อยรออยู่
รีบ รีบกินค่ะรีบใส่คำที่หนึ่งคำที่สองคำที่สามต่อค่ะ
รีบค่ะ
แต่ถ้าเป็นผักสดผักลวกข้าวเฉยๆไม่มีกับหรือกับก็มีแต่ไม่ได้ปรุงอะไรมันจะรีบไหมเนี่ย มันจะรีบกินอะไร
ไม่รีบค่ะครูรู้มันจะไปเรื่อยๆช้าๆค่ะ
ไม่รีบค่ะ
มันจะไปเรื่อยๆอาหารสูตรหนึ่งเป็นตัวลดความใจร้อนซึ่งให้เราทำปกติเราทำได้ยากแต่อาหารสูตรหนึ่งช่วยเราได้นะคะ เรารู้คุณค่าของอาหารสูตรหนึ่งหนึ่งลดความใจร้อนของเรา สองมันทำให้เราได้มีเวลาพิสูจน์ พืชผักเหล่านั้นที่เรากินเข้าไปอ่ะ พิสูจน์ว่ารสชาติมันเป็นยังไงกันแน่ ตกลงเราติดอะไร ติดอะไรในมะเขือเทศ ติดอะไรใน ที่เราเคี้ยวน่ะ เราจะรู้ความจริงตามความเป็นจริง อาหารสูตรหนึ่งจะทำให้เรารู้รสชาติความจริงตามความเป็นจริงของพืชผักผลไม้ชนิดนั้นๆมันมีคุณค่านี่หว่าเราจะฉลาดขึ้นเป็นกองเลยนะ นะคะเราจะฉลาดขึ้นเป็นกองเลยอ๋อ อันนี้ฤทธิ์เย็น กินแล้วแบบเคี้ยวเป็นน้ำแล้วปากนี่ชุ่มน้ำเย็นสบายนะคะที่ครูบาอาจารย์และไอ้นี่เขาบอกมาว่าอันนี้ฤทธิ์เย็นนะอันนี้ฤทธิ์ร้อนนะคุณจะได้พิสูจน์ตอนกินอาหารสูตรหนึ่งนี่แหละ เอ้ยกะหล่ำปีมันฤทธิ์ร้อนมันร้อนยังไงวะมันก็เป็นผักจับมันก็เย็นๆอยู่นะไปเคี้ยวดูดิ พอเคี้ยวปุ๊บนี่ความร้อนจะแตกออกมาเลย เอ้ยมันร้อนซ่าจริงๆด้วยเห็นไหม อันไหนฤทธิ์ร้อนอันไหนฤทธิ์เย็นอ่ะจะได้พิสูจน์ตอนอาหารสูตรหนึ่งนี่แหละ มันจะทำให้เรามีปัญญาขึ้นเป็นกองเลยอ๋อตกลงเราติดอะไรวะเนี่ย ที่เรากินอยู่ทุกวันนี้เราติดอะไร มันก็รสเป็นอย่างนี้เราติดการปรุง นะคะติดการปรุงแต่ง ในพืชผักเหล่านี้นะคะเราจะชัดขึ้นเพราะเรามีปัญญาเพิ่มขึ้นในอาหารสูตรหนึ่ง มันจึงทำให้เรามีอิทธิบาทโอ้ อิทธิบาทพิสูจน์อะพิสูจน์ความจริงตามความเป็นจริงที่เราไม่เคยรู้อะ แต่เราจะได้รู้เพราะเราอาหารสูตรหนึ่งนี่แหละ โอ้โหเนี่ยมันทำให้เราฉลาดขึ้นเป็นกองเลยเพราะอาหารสูตรหนึ่ง กินอาหารปรุงมั่วๆเนี่ยมันทำให้เราโบ้ๆยังไงไม่รู้ นะคะแต่พอกินอาหารสูตรหนึ่งนะมันทำให้เราฉลาดขึ้นเป็นกองเลย ใจเย็นขึ้นเป็นกองเลยปัญญาเพิ่มขึ้นเป็นกองเลย เป็นไงล่ะ รู้คุณค่าในคุณค่านี้ เป็นไงน่าทำไหม
น่าพากเพียรน่าทำค่ะครูรู้
น่าทำค่ะ
น่าทำ น่าทำนะทุกคนแต่เวลาที่พี่น้องกินสูตรหนึ่งเนี่ยมันจะรีบไม่ได้ดังนั้นพี่น้องเลือกเอาวันที่พี่น้องมีเวลานะคะมันรีบไม่ได้ เพราะมันถ้ามันรีบคุณจะไม่ได้สัมผัสไอ้ที่กิ๊บพูดเมื่อกี้หรอก นะคุณก็เศร้าสักแต่กินสักแต่กินแล้วรีบไปทำงานอะไรนะ คุณจะไม่มีเวลาได้อ่านเหมือนที่กิ๊บอ่านนะ ดังนั้นเนี่ยวันไหนตั้งใจจะกินเนี่ยให้มีเวลาเลือกเอาวันที่มีเวลาส่วนวันเวลาน้อยก็กินไปแบบประทังชีวิตไปวันไหนจัดสรรเวลาทำนะคะไม่ได้ทำได้ง่ายหรอกนะค่อยๆทำไปนะคะดังนั้นอุตส่าห์กินสูตรหนึ่งแล้วอุตส่าห์กินอาหารบริสุทธิ์แล้ว อย่าให้มันเสียของอ่านเข้าไปสักหน่อยสิ พิสูจน์เข้าไปหน่อยสิเป็นนักวิทยาศาสตร์อันไหนร้อนอันไหนเย็นสักหน่อยสิไม่ใช่สักแต่กินนะในระหว่างนี้กิเลสขึ้นมาเพียบเลยแหละ ในระหว่างเคี้ยวกิเลสมาเพียบเลย จะได้ล้างกิเลสในขณะเคี้ยวนี่แหละ คู่ต่อสู้นะสนามรบที่ใหญ่มาก ในรบกับกิเลสตัวเองนี่แหละมันสุดยอดของปัญญาที่ซ่อนอยู่ในอาหารสูตรหนึ่งเลยนะ เพราะคุณจะได้รบกับกิเลสเต็มที่เลย นะคะแล้วคุณจะได้ดึงธรรมะหมวดนั้นหมวดนี้ที่คุณร่ำเรียนมานี่แหละเราฟาดฟันกับกิเลสดูสิใครจะอยู่ใครจะรอด นะคะ ดังนั้นเชียร์จะทำสัปดาห์ละวันก็ได้นะคะก็ไม่ว่าหรอกนะคะ ดูเอานะคะ เราทำมาอยู่ ทำมาตั้งนานอะนะคะ หลายเดือนเลย เอ้า ใครจะพูดหรือส่งกำลังใจหรือว่าโอ้ยฟังแล้วอยากทำจังเลยเอาเชิญเลยค่ะ อยากจะเป็นเพื่อนพี่เจ้าเอ๋จังเลยสัปดาห์ละวันอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่มีเลยหรือว่าใครจะส่งกำลังใจ
ทำด้วยค่ะ
นะคุณรู้ขอโอกาสค่ะสนใจมากเลยค่ะน่าทำมากค่ะ
มีเวลาเปล่า
ค่ะ
วันหยุดหรือวันอะไรน่ะ หาพี่บิวอ่ะ เลือกเวลาเอานะ
ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะมีเวลาหรือเปล่าค่ะ แต่มีความรู้สึกว่าเออเราควรจะเอาประโยชน์จริงๆเนาะคุณรู้ไม่ใช่ว่าจะทานได้อย่างเดียวเนาะ
เออ
ควรจะได้วิชาปรับสมดุลมาด้วยค่ะคุณรู้
เอาไม่มีใครพูดแล้วเหรอกลับนิมนต์ท่านสมณะค่ะท่านสมณะให้โอวาทแล้วก็รับบาตรส่งเหรียญต่อได้เลยนะคะ
โอ้เรื่องกินอีกแล้ว สรุปแล้วพูดไปพูดมาทุกวันก็ไม่พ้นเรื่องกินเนาะเบื่อกันหรือยัง เขาบอกว่าถ้าถามว่าหิวไหม ไม่หิวอันนี้ใกล้ตายเขาว่าเนาะถามว่าหิวไหมหิวโอ้อันนี้อยู่ได้นาน <laughs> เออ เรื่องกินมื้อเดียวกี่มื้อก็ตามเนี่ย เรื่องที่เป็นสงครามใหญ่ยุ่งยากหนึ่งคือการเคี้ยวละเอียด เคี้ยวละเอียดเนาะใครยังฟันดีอยู่ฝึกเถอะ เพราะว่าพออายุมากขึ้นไม่มีฟันเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาฝึกแล้ว นะ ไม่มีสิทธิ์มาฝึกแล้วฟันไม่อำนวยแล้วนะ วันใครยังฟันดีอยู่มีเวลาก็จัดสรรฝึก จะได้ฝึกใจเย็นด้วยนะ จริงเลยถ้าอาหารอร่อยปรุงแต่งเนี่ยโอ้ยมันอยากตักปุ๊บเคี้ยวคำสองรบลงไปเลยเนาะ <laughs> มันอร่อยกิเลส มันพาให้เป็นอย่างนั้นแต่ถ้าอาหารสูตรหนึ่งอย่างที่ว่าเนี่ยโอ้ยเนาะ มันไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเลย นะ คนที่ยังปัญญายังไม่รอบถ้วนเนี่ยมันต้องสมถะมากเลยนะโอ้ต้องอดทนข่มฝืนมาก ต้องทุกข์มากในการกินเป็นสงครามใหญ่แต่ถ้าใครวิปัสสนาเห็นแจ้งชัดแล้วในประโยชน์คุณค่ามันก็กินสบายสบาย มันก็ของใครของมันนะแต่ว่าการเคี้ยวนี่แหละถ้าใครฟันได้อยู่ฝึกจะได้ประโยชน์นะ ฝึกได้ประโยชน์ทั้งร่างกายได้ประโยชน์ทั้งจิตวิญญาณ ใครที่ตั้งอะไรแต่ละวันใส่บาตรฝึกไม่ใจร้อนก็ลองเอาการกินนี้เป็นตัวช่วยด้วยก็ได้อ้าววันนี้ เราจะฝึกเคี้ยวช้าๆสัก10 นาทีสมมุติว่าทำไม่ได้ตลอดเนาะเอาทีละน้อยก็ได้ อ้าวขอเคี้ยวช้าสัก10 นาทีจากนั้นก็เคี้ยวปกติที่เร็วของเราก็ได้ หรือใครทำได้ตลอดเลยก็ดี อาตมาเนี่ยลงศาลาหลังเพื่อนทุกวันเลยนะตอนนี้ <laughs> คือเป็นชั่วโมงกว่านะชั่วโมงกว่าแล้วก็ชั่วโมงครึ่งหรือไหม ค่อยๆไป ค่อยๆเก็บไปมันมีบางวันเหมือนกันนะโยมมันมีความรู้สึกว่าโอ้ยพอแล้วเททิ้งดีกว่า แต่ใจนึกว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องกินให้หมด ตักแล้วต้องกินให้หมด มันก็มีต่อสู้เล็กๆน้อยๆกันนะเททิ้งดีไหมอะไรประมาณนี้นะพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยขี้เกียจเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็มี นี่คือสงครามของการต่อสู้โยมเราจะได้อ่านจิตเราตลอดว่าขณะกินข้าวเคี้ยวไปนะจิตเรามันเป็นสุขเป็นทุกข์ยังไงมันอยากได้อะไรมันใจร้อนหรือมันใจเย็น สารพัดเลยอาหารคำนี้ถูกปากไหม คำนี้เป็นยังไงแข็งไปอ่อนไปนุ่มไปเค็มไปหวานไปจัดไปมันต้องมีเสมอแหละเนาะ ยกเว้นอาหารสูตรหนึ่งจืดนะมันไม่มีรสอื่นเข้ามาเท่าไหร่หรอกนอกจากรสธรรมชาติรสธรรมชาติก็มี ใครจะฝึกก็ฝึกนะ ฝึกแล้วจะได้ประโยชน์แน่นอนนะไม่มีเสียมีแต่ได้กับได้คือได้ประโยชน์ยอมเสียเวลาเพื่อชีวิตถามดูสิว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของเราก็ชีวิตเราไม่ใช่เหรอ ทำไมถ้าเราจะทำเพื่อชีวิตเราทำไมเราไม่หาเวลาทำล่ะทีเรื่องอื่นเราทำไมทุ่มเททำได้โอ้ยเอาเป็นเอาตายเอาจริงเอาจังเนาะ ทำไมเพื่อชีวิตของตนเราไม่ลองทำดูล่ะหาเวลาทำดูล่ะ เพื่อพัฒนาชีวิตจิตวิญญาณเราให้ดีขึ้นใช่ไหม ไม่มีใครทำให้เราอ่ะ นอกจากเราเองจัดสรรเอง พยายามอย่ามีข้ออ้างว่ามันอย่างนั้นมันอย่างนี้มันต้องจดจัดชีวิตคนเรา24ชั่วโมงเนี่ยนะมันต้องมีจ็อกล็อกที่ทำได้เลยนะ ถ้าเราไม่เอาสมบูรณ์แบบซะทีเดียวอ่ะเช่นอ่ะ สมมติว่าเรากินข้าว1ชั่วโมงใช่ไหมมีเวลาเท่านั้นเนี่ยเอา ฝึกเคี้ยวช้าๆ5นาทีเคี้ยวละเอียด5นาที เคี้ยวเร็ว5นาทีเคี้ยวปกติ50นาทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะได้ฝึกเป็นจังหวะจังหวะไปมาว่าสนุกออกนะดูแล้วมันจะสนุกนะเนี่ย เนาะ สนุกกว่าน้องบุญไม่อาบน้ำอีกนะเนี่ยอ้าวสาธุ